หลายคนอาจเคยสงสัย ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพระสารีบุตรเป็นแม่แห่งพระศาสนา ทั้งที่ท่านเป็นพระอัครสาวกฝ่ายขวา ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเอง เหตุผลนั้นมีอยู่ครับ พระสารีบุตรเป็นผู้เลิศทางปัญญา รู้จักอธิบายธรรมะให้เข้าใจง่าย ชัดเจน ละเอียด เหมือนแม่ที่คอยอุ้มชูบุตรให้เติบโตอย่างอ่อนโยน เวลาใครฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วไม่เข้าใจ พระสารีบุตรจะเป็นผู้แยกแยะ ขยายความจนผู้ฟังเข้าถึงได้ เหมือนแม่ที่เคี้ยวอาหารแล้วป้อนให้ลูก เพราะท่านมีทั้งความเมตตา ความอดทน และความสามารถในการสอนคนทุกระดับได้ พระพุทธเจ้าจึงยกย่องว่า สารีบุตรเปรียบเสมือนแม่พระศาสนา เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า คนที่มีปัญญาอย่างแท้จริง ต้องไม่ใช่แค่เข้าใจเอง แต่ยังสามารถทำให้คนอื่นเข้าใจได้ด้วย ถ้าอยากฟังเรื่องราวธรรมะดีๆ แบบนี้ต่อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ